โดยส่วนตัวเนี่ยมั่นใจเลยนะคะว่าในครึ่งปีแรกเนี่ย ที่เราผ่านพ้นจนมานั่งอยู่ในงานนี้ได้เนี่ยนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่าธอสเนี่ยเป็นธนาคารที่เข้าใจผู้ประกอบการจริงๆ อันนี้ขอบคุณจริงๆ เป็นอะไรที่แบบปลื้มใจนะ ที่เรามีธนาคารที่เข้าใจเราขนาดนี้ เพราะฉะนั้นในงานอันเป็นเกียรติเนี่ยนะก็ต้องขอบพระคุณผู้บริหารของธอสที่เข้าใจผู้ประกอบการจริงๆ ต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำงานกับผู้ประกอบการเนี่ยเหมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลย ก็อยากจะบอกว่าธนาคารธอสเนี่ยธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับคนมีบ้าน อันนี้ เป็นเรื่องจริงจริงๆนะคะ แต่อยากจะบอกว่าธนาคารธอส เป็นธนาคารที่ดีที่สุดที่อยู่ในใจของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับงานในวันนี้ แล้วก็อยากจะขอทุกท่านปรบมือเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทีมผู้บริหารสูงสุดแล้วก็ทีม